Kaew Mejai Estate นะคะ วันนี้ค่ะ แก้วมาอยู่ที่ตึก สี่จุดห้า ชั้นนะคะ ตำบลบางกร่าง จังหวัดนนทบุรีค่ะ อำเภอเมืองนนทบุรีด้วยค่ะ ได้มารับมาทั้งกุญแจแล้วก็สัญญาแต่งตั้งนายหน้านะคะ ให้มาขายตึกหลังนี้ค่ะ กว้างมาก สวยมากๆค่ะ พร้อมเข้าอยู่เลย ใครนะคะที่ต้องการให้เอเจนต์นะคะ Kaew Mejai Estate นะคะ ไปช่วยในเรื่องของการขายบ้านนะคะ ขายที่ดิน ทาวน์โฮมคอนโดนะคะ สามารถทักแก้วเข้ามาได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ กรุงเทพและปริมณฑลนะคะ รับหมดเลยค่ะ ฟาร์มมิ่งก็อยู่โซนบางนาราชานะคะ แต่เมืองนนทบุรีแก้วก็มาค่ะ ใครที่อยากให้แก้วนะคะ ไปช่วยขายบ้าน ขายที่ดิน ให้เช่าบ้าน ให้เช่าที่ดิน ไปหมดเลยค่ะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ฝากขายกับแก้วค่ะ คุณจะได้ลูกค้าไวมาก เช่าก็ไวมาก ขายก็ไวมาก แต่ขอราคาดีๆนะคะ เพราะว่าเราจะมีการทำการบ้านนะคะ แล้วก็คุยกับคุณค่ะ แล้วก็บอกว่าวิธีการทำงานของเรามีอะไรบ้าง เพื่อให้คุณเข้าใจถึงการทำงานค่ะว่าทำไมเราถึงได้ทำงานเราปิดการขายปิดการเช่าได้เร็วค่ะ ทักแก้วหน่อยนะคะ